ออกจากสนามบินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ถนนใหญ่นะคะ เพื่อที่จะเรียกรถมารับเข้าเมืองเนาะเพราะว่าเราไม่ทันนี่นะคะรถ ถ้ารถบัสเข้าเมืองไปห้านาทีเองนะคะ ตอนนี้รอรถอยู่นะคะ ออกมานี่ข้างนอก แวะเซเว่นเรียบร้อยแล้ว มาแล้วค่ะ รถตู้มารับเลยนะคะ เพื่อนส่งรถมารับเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ ที่สองคนทั้งคัน ไปเข้าเมืองกัน แล้วที่พักของเรา บูกิตาบูติคโฮเทลนะคะนี่มาเช็คอินกันก่อนนะคะ ได้ห้องพักแล้วค่ะ ของเรานี่ได้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ สามหกหนึ่งศูนย์นะคะ นี่ก็บรรยากาศรอบๆโรงแรมนะคะ เงียบสงบดีจังเลยค่ะ ตั้งแต่กี่โมงนะคะ ถึงสามทุ่มเนาะ โอเค นี่ค่ะถึงที่พักเราแล้ว มีเตียง ใหญ่มากเลย วางกระเป๋าก่อนนะคะ ไปหัวเตียง มีปลั๊กมีตู้ ตู้เสื้อผ้า เราจะพักกันที่นี่สองคืน ดูห้องน้ำค่ะมาดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำก็มีโซน นี่เลย ชักโครกนะคะอาบน้ำแล้วก็มีนี่ค่ะ ไดร์เป่าผม นะคะ เรียบร้อยค่ะจบการรีวิวแล้ว สวัสดีค่ะ กำลังจะไปแหลมพรหมเทพกันนะคะนี่ค่ะมีเพื่อนนะคะมารับนี่พาไปนะคะ ต้องบอกว่าเป็นไกด์ประจำจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะไกด์ยุทธของเรานะแต่ว่าใครสนใจจะมาภูเก็ตนะมาเที่ยวภูเก็ตนะคะพร้อม ไกด์ดูแลหรือแนะนำโรงแรมที่พักหรือสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ข้างล่างด้วยนะคะนี่ถนนโล่งแล้วตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะคาดว่าน่าจะทันพระอาทิตย์ตกดินแหละ เนาะรถโล่งๆแล้วตอนนี้ ตรงนี้คือที่ไหนคะ
หาดราไวย์
หาดราไวย์นี่ จะมี
เรือหางยาวเยอะแยะเลย
อ๋อมีอ๋อถ้าเรามาถ่ายรูปตรงนี้ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวก็มืดแล้วนะ
เนี่ย เออเดี๋ยวมันก็มืดแล้วมาไม่ทัน ตรงนี้จะเป็นแหล่งรวมเรือหางยาวนี่เลยใครอยากถ่ายรูป
เรือหางยาว ที่ไปเกาะเฮเกาะบอน
เออนี่นะคะมีเรือตรงนี้เลยนะหาดราไวย์ ผ่านซึ่งเป็นทางผ่านที่เราจะไป แหลมพรหมเทพ
เทพ
นะคะนี่สวยมากเลยนี่ ตื่นเต้นเนาะเราเป็นนักท่องเที่ยวเราต้องตื่นเต้นกับทุกอย่างนี่ มีความสุขนะคะ ไปค่ะโอ้ยตรงนี้รถจอดไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะลงแล้วก็ถ่ายรูปนะ ประมาณนี้นะคะเออนี่คือบรรยากาศนี่นะกังหันลมนะคะ ลงไปถ่ายรูปได้เลยนะแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นแหลมพรหมเทพนะคะอยู่นู่นนู่น
ตะวันลอย
มาหามุมถ่ายรูปนะ หกโมงสิบห้านาทีนะคะท้องฟ้าปลอดโปร่งมากพระอาทิตย์สวยมาก นี่ ออกจากจุดชมวิวกังหันแล้วนะคะเราจะไปแหลมพรหมเทพต่อนะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่นี่ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
เล็กมันดังจากซีรีส์แต่มันสวยมันดู
อ๋อหาดเล็กๆแต่สวย ซีรีส์เรื่องอะไรคะ
แปลรักฉันด้วยใจเธอ
อ้าว
อี พี บิวกิน
บิวกินเออ นี่มีร้านอาหาร
แต่ปกติถ้ามันมีลมเข้าเนี่ยตรงนี้อาจจะพาย
ที่จอดรถเสร็จแล้วนะคะมาที่แหลมพรหมเทพ ลมแรงมากเลยนะคะวันนี้ นะคะแหลมพรหมเทพของฉัน ตรงนี้เป็นหมู่บ้านชาวเลนะคะ นี่นะสองฝั่งเลยนะคะเดินไป เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินบุฟเฟ่อาหารทะเลกันนะคะ หิวแล้วนะคะ
เราส่งเรือเข้ามาแล้วครับ
แมวภูเก็ตน่ารักนะ